สวัสดีครับทุกคนเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่วง Reflex Talk คลิปนี้เราจะมาคุยหลังเกมการแข่งขัน Formula วัน สนามแรกของฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ที่บาห์เรนกลางปีกันนะครับ สนามเปิดฤดูกาลที่รับรู้ได้ถึงความมุ่งมั่นของแต่ละทีมเลยนะครับ โดยเฉพาะทีมโรงงานทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น Mercedes Red Bull หรือว่า Ferrari ต่างก็ไม่มีใครยอมใครนะครับ ซึ่งในปีนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวรถและรูปแบบกฎกติกาต่างๆ ที่จะทำให้การแข่งขันตื่นเต้นเร้าใจมากยิ่งขึ้น ก็เราก็จะได้เห็นกันแล้วนะครับ จากเกมการแข่งขันเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างในเกมการแข่งขันที่สนามบาห์เรน เดี๋ยววันนี้เรามาค่อยๆเล่าไปทีละเหตุการณ์กันครับ ก่อนเริ่มเกมการแข่งขันนะครับ ผู้ที่อยู่ในตำแหน่ง Pole Position ก็คือทางด้านของชาร์ล เลอแคร์จากทีมแข่ง Ferrari ทีมที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากเลยนะครับ ตลอดช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ กับพละกำลังเครื่องยนต์ตัวใหม่ของ Ferrari นะครับ ที่ซุ่มบ่มเพาะและใช้เวลาพัฒนามาตลอดหนึ่งปีเต็ม จนวันนี้มันก็ได้แสดงความไร้กาจออกมาให้กับทุกคนได้เห็นนะครับ และที่สำคัญไม่ใช่แค่ทีมแข่งทีมโรงงานนะครับ ที่เร็วอย่างเดียว ทีมอื่นๆที่ใช้เครื่องยนต์ของ Ferrari ต่างก็พากันทำผลงานได้ดีนะครับ แบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย นี่คือสิ่งที่แฟนๆของม้าลำพองรอคอยมาอย่างยาวนานนะครับ กับการกลับมาในครั้งนี้ โดยความเปลี่ยนแปลงของ Ferrari ในครั้งนี้นะครับ ก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณเตือนสำคัญเลย ไปยังคู่แข่งนะครับ เครื่องยนต์ค่ายอื่นๆ ให้เตรียมพร้อมรับมือกับพวกเขานะครับ ในการแข่งขันปีนี้ ซึ่งมันอาจจะเป็นปีที่มีนักแข่งมากกว่า สอง คนนะครับ ที่มีโอกาสแย่งชิงตำแหน่งแชมป์โลกกันได้ เมื่อเข้าสู่เกมการแข่งขันครับ ไฟทั้ง ห้า ดับลงการแข่งขันก็ได้เริ่มต้นขึ้น แม็กเวอร์แซปเปนครับ ที่อยู่แถวหน้าคู่กับเลอแคร์ และก็ถูกคาดการณ์เอาไว้นะครับ ว่าจะสามารถแซงเลอแคร์ได้ตั้งแต่โค้งแรก แต่สุดท้ายครับผม เลอแคร์ก็ออกสตาร์ทได้ดีเช่นเดียวกัน แล้วก็ช่วงชิงโค้งแรกไปจากแม็กได้สำเร็จนะครับ ในจุดนี้ครับเราจะเห็นความแรงของรถ Ferrari ได้ดีเลยนะครับ เพราะว่าชาร์ลเลอแคร์เนี่ยสามารถฉีกขึ้นนำแม็กได้ทันทีเลยตั้งแต่ช่วงต้นเกม ส่วนทีมแข่งแชมป์โลกอีกทีมนะครับ อย่าง Mercedes นะครับ ในสนามนี้เราก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเมื่อคู่แข่งมีความสามารถในการทำเครื่องยนต์ให้ขึ้นมาเทียบชั้นพวกเขาได้เนี่ย ก็กลายเป็นว่า Mercedes เนี่ยดูธรรมดาไปเลยนะครับ โดยช่วงแรกๆเนี่ยจอร์จ รัสเซลมีล่วงไปอยู่หลายอันดับนะครับ ก่อนที่จะกลับขึ้นมาได้ในช่วงท้ายๆ ส่วนท่านเซอร์ก็ต้องทำงานหนักมากขึ้นกว่าเก่านะครับ เพื่อที่จะแซงคู่แข่งให้ได้ แต่ท่านเซอร์ก็คือท่านเซอร์ครับสุดท้ายก็กลับขึ้นมาอยู่บนโพเดียมได้หลังจบเกมการแข่งขันนะครับ ส่วนคู่หู teammate คนเก่าของเขานะครับอย่างวันทลีบอตาสสนามนี้ก็สามารถทำได้ดีเลยในทีมใหม่อย่างอัลฟาโรเมโอ ที่ใช้เครื่องยนต์ของ Ferrari อีกคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับก็คือโชกุนยูนะครับดาวรุ่งหน้าใหม่ที่เพิ่งขึ้นมานะครับ โดยสนามนี้เขาทำผลงานได้ดีมากๆนะครับผมลบคำสบประมาทจากนักวิจารณ์ได้สำเร็จด้วยการจบอันดับที่สิบคว้าหนึ่งคะแนนมาได้นะครับในการแข่งขันฟอร์มูล่าวันครั้งแรกของเขานับว่าเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากๆสำหรับหนุ่มจีนคนนี้นะครับ ส่วนอีกทีมนะครับที่มาแบบหักปากกาเซียนเช่นเดียวกันเลยก็คือ Haas Formula One Team หลังจากที่พวกเขาเสียนิกิต้ามาสิบปินไป พวกเขาก็ได้ไปดึงนักขับสุดเก๋าอย่าง K-Mac นะครับหรือว่าเควินแมกโนเซนกลับคืนสู่ทีมในรอบหนึ่งปีนะครับเพื่อมาจับคู่กับหนุ่มน้อยมิกชูมัเกอร์นะฮะ และทั้งคู่ก็ทำผลงานออกมาได้ดีมากๆนะครับกับการจบอันดับที่ห้าของ K-Mac และอันดับที่สิบเอ็ดของมิกชูมัเกอร์นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอันดับที่ดีที่สุดของมิกเลยนะครับไม่รู้ว่า เควินแมกนูเซนนะครับมีอิทธิพลมากน้อยแค่ไหนในการแนะนำนักแข่งรุ่นน้องคนนี้นะครับมันเป็นไปในทางที่ดีมากๆเลยสำหรับ Haas Formula One Team ส่วนทีมที่ทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานก็จะมีสองนักขับจากแมคลาเรนนะครับที่ไม่ทราบว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นกับพวกเขา ทำให้ผลงานในสนามนี้เนี่ยดูไม่ดีทั้งคู่เลยนะครับ ก็ต้องไปหาปรับจูนกันใหม่ครับสำหรับทีมแข่งแมคลาเรน ส่วนอเล็กอัลบอนของเรานะครับก็ทำผลงานออกมาใช้ได้นะครับในช่วงแรกๆก็มีขึ้นอันดับไปอยู่กลางๆตารางเหมือนกันนะครับแต่ด้วยความที่ รถของทีมแข่งวิลเลียมเนี่ยยังคงเป็นรองทีมอื่นๆอยู่เยอะนะครับจึงไม่สามารถป้องกันอันดับเอาไว้ได้แต่ถึงอย่างนั้นครับผมอัลบอนก็ยังจบได้ในอันดับที่สิบสามนะครับหลังจบเกมการแข่งขัน ส่วนนิโคลัสลาติฟี่ที่เป็น teammate ของเขานะครับก็ยังหาจุดลงตัวไม่เจอและจบการแข่งขันในอันดับที่สิบหกไปนะครับในสนามนี้ ทีนี้เรามาพูดถึงเหตุการณ์ที่สำคัญนะครับที่สามารถเรียกเสียงฮือฮาจากแฟนๆได้มากพอสมควรเลยคือการวัดกันนะครับของแถวหน้าระหว่างชาลเลอแคร์และก็แม็กเวอร์สแตปเปนนะครับในช่วงกลางของเกมการแข่งขันนะครับที่ผัดกันแซงอยู่หลายรอบครับผม ก็นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราจะได้เห็นความสามารถของพละกำลังของรถ Ferrari นะครับที่ตอนนี้เนี่ยสามารถขึ้นมาเทียบเท่ากับทีมแข่งแชมป์โลกอย่าง Red Bull ได้แล้วนะครับ และเผลอๆอาจจะแรงกว่า Mercedes เลยก็เป็นได้นะครับในฤดูกาลนี้ จนเกมการแข่งขันนะครับเดินทางมาถึงจุดเปลี่ยน รถของทีมแข่งแชมป์โลกนะครับอย่างแม็กเวอร์สแตปเปนมีปัญหาเกิดขึ้นกับตัวรถนะครับณตอนนั้นเนี่ยเหลือการแข่งขันอยู่เพียงแค่ไม่กี่รอบเท่านั้นนะครับก็จะจบเกมการแข่งขันแล้วแล้วก็จะสามารถคว้าโพเดียมอันดับที่สองนะครับไปได้ถึงแม้ว่าจะไม่ชนะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นคะแนนสำคัญสำหรับการลุ้นแชมป์โลกในปีนี้นะครับ ซึ่งปัญหาที่เราเห็นได้ในการแข่งขันนะครับก็คือแม็กได้มีการบอกไปยังทีม pit นะครับว่า พวงมาลัยของเขาเนี่ยดูไม่ตอบสนองอย่างที่มันควรจะเป็นนะครับโดยปัญหานี้นะครับแม็กก็ได้ออกมาพูดหลังจบเกมงานแข่งขันนะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า เจ้าพวงมาลัยของเขาเนี่ยพอเขายิ่งทำความเร็วมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยพวงมาลัยของเขาก็ไม่สามารถบังคับทิศทางได้นะครับทำให้เขาไม่สามารถเร่งความเร็วได้เลย อีกจุดหนึ่งก็คือเป็นในส่วนของระบบ recharge นะครับในช่วงระหว่างเกมการแข่งขันที่แม็กได้มีแจ้งไปเหมือนกัน ส่วนหลังจบเกมการแข่งขันนะครับแม็กก็ได้พูดถึงปัญหาของรถในอีกเรื่องหนึ่งนะครับนั่นก็คือระบบการจ่ายเชื้อเพลิงนะครับที่มันเหมือนเชื้อเพลิงมันไม่ถูกจ่ายไปยังเครื่องยนต์นะครับทำให้ทุกอย่างมันเฟลไปหมดเลยนะครับหรือว่าเกิดมีปัญหาไปหมดเลยก็ทำให้แม็กต้องเก็บรถเข้า pit นะครับแล้วก็ต้องออกจากเกมการแข่งขันไปในสนามนี้นะฮะ และนอกจากนั้นครับผมเซร์จิโอเปเรสเพื่อนร่วมทีมของเขานะครับก็ยังไม่จบการแข่งขันไปด้วยนะครับเกิดรถหมุนในระหว่างเกมการแข่งขัน โดยเขาให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับว่ารถของเขาเนี่ยในช่วงท้ายของเกมหลังจากที่แม็กเกิดปัญหาไปแล้วเนี่ย รถของเขาก็เหมือนน่าจะอาการเดียวกับแม็กนะครับคือตัวรถนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับระบบภายในของตัวรถก็ทำให้เขาสูญเสียความมั่นใจนะครับแล้วก็เกิดรถหมุนไปแล้วก็ต้องออกจากการแข่งขันไป ส่งผลให้ในสนามนี้นะครับ Red Bull ไม่มีคะแนนติดมือมาเลยแม้แต่คะแนนเดียวเป็นผลงานที่ไม่น่าประทับใจเลยนะครับน่าผิดหวังมากสำหรับทีมแข่ง Red Bull แต่ก็อย่างว่านะครับปัญหาเกิดกับตัวรถก็ไม่มีใครคาดคิดนะครับก็ต้องให้กำลังใจกันต่อไปครับสำหรับทีมแข่ง Red Bull ให้กลับไปหาปัญหาแล้วก็ แก้ไขให้ได้เพื่อที่จะไปต่อสู้ในสนามที่สองนะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะครับ นอกจากนั้นครับผมทีมแข่งในเครือ Red Bull อย่าง Alpha Tauri นะครับในรถของเปียร์แกสลี่ก็ยังมาเกิดปัญหาเพลิงไหม้ขึ้นอีกนะครับเรียกได้ว่าดวงกุดมากๆเลยนะครับสำหรับครอบครัว Red Bull นะครับในสนามนี้ ก็จบเกมการแข่งขันครับผม Ferrari สามารถคว้าชัยชนะมาครองได้สำเร็จนะครับแถมเป็นโพเดียมอันดับที่หนึ่งและสองทำให้แฟนๆ Ferrari ทั่วโลกคงได้เฮกันแบบสุดเสียงเลยนะครับหลังจากรถแข่งวิ่งผ่านธงตามหมากรุก อีกหนึ่งทีมที่มานิ่งๆนะครับแต่สามารถมีคะแนนสะสมได้สำเร็จก็คือ Mercedes นะครับกับโพเดียมอันดับที่สามของท่านเซอร์ Lewis Hamilton และอันดับที่สี่ของจอร์จ รัสเซลนะครับก็ถือว่าเป็นคะแนนสำคัญมากๆของ Mercedes นะครับเพราะถ้า Mercedes เกิดปัญหาเหมือนกับ Red Bull เนี่ยก็น่าเสียดายมากๆเลยนะครับ ก็นับว่าเป็นอีกโอกาสหนึ่งที่ทำให้ Mercedes เนี่ยนำหน้า Red Bull ไปอยู่พอสมควรเลยนะครับ ทำให้ตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้นะครับ Ferrari ครองตำแหน่งจ่าฝูงทั้งสองตารางคะแนนเลย หลังจากจบเกมการแข่งขันสนามแรก เป็นการเปิดฤดูกาลได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงๆนะครับสำหรับทีมแข่งอย่าง Ferrari โดยสนามต่อไปนะครับจะไปเจอกันที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับกับสนามเจด้าสตรีทเซอร์กิตระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด นี้ แฟนๆ F1 ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ โอเคครับผมสุดท้ายนะครับทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกับการแข่งขันในสนามนี้ มีส่วนใดที่ผมยังไม่ได้พูดถึงหรือเรื่องใดที่ทุกคนอยากจะบอกเล่านะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับ สำหรับช่วงทอล์กในวันนี้มีเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในสนามถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
With celebrations for Ferrari, Charles Leclerc wins the bar.